สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันทีเขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุดที่คุณจะต้องร้องว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรของวิไลคุณผู้ชมครับวันนี้บาสมีมะนาวพันธุ์ใหม่มานำเสนอกันครับนั่นคือมะนาวพันธุ์ศรีประทุมมะนาวพันธุ์นี้นะครับปลูกเองคิดค้นชื่อพันธุ์เองตามที่ปลูกนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าลงทุนครั้งเดียวปลูกและเก็บผลได้ตลอดทั้งปีลูกดกผิวสวยเนื้อหอมและน้ำเยอะด้วยเมล็ดก็ไม่ค่อยมีด้วยได้ยินสรรพคุณแบบนี้แล้วอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่ามะนาวพันธุ์นี้จะสามารถปลูกได้อย่างไรบ้างไปฟังกันเลยดีกว่านะครับซึ่งทางด้านของเจ้าของไร่แบบนี้นะครับก็บอกว่าเป็นโอกาสดีแล้วครับที่เขาจะได้ลองปลูกมะนาวพันธุ์ดีๆแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นมะนาวพันธุ์ที่ออกดอกทั้งปีจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถหันมาปลูกมากยิ่งขึ้นและก็ตั้งชื่อให้มะนาวพันธุ์ใหม่นี้ว่ามะนาวดีศรีประทุมครับมีการขยายพันธุ์จำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจและก็อยากจะปลูกมะนาวในต่อๆไปนะครับโดยปกติแล้วนะครับคนชอบการเกษตรอยู่จะรู้ว่าใครที่อยากจะปลูกมะนาวนั้นต้องใช้เวลาในการปลูกหลายปีมีการหาแหล่งพันธุ์ที่เหมาะสมซึ่งมะนาวบางพันธุ์นะครับลูกดกแต่ว่าน้ำไม่เยอะแบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นมะนาวที่สมบูรณ์นะครับต้องมีการทดลองสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ด้วยว่ามาเปรียบเทียบดูนะครับเมื่อปลูกแล้วสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เป็นอย่างไรจุดดีจุดด้อยของแต่ละสายพันธุ์เป็นอย่างไรนะครับการปลูกมะนาวสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนั่นคือว่าต้องมีแดดแล้วก็มีน้ำนะครับเพราะว่ามะนาวต้องการน้ำแต่ก็ไม่ต้องรดจนแฉะเกินไปนะครับถ้าจะให้ดีดินต้องร่วนซุยวิธีปลูกให้ดีนะครับสำหรับพันธุ์ศรีปทุมนะครับเนื่องจากมีการเตรียมดินแล้วก็ใช้ดินถุงที่ขายตามร้านเนี่ยแหละครับสองส่วนผสมกับเปลือกมะพร้าวสับสองส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับมีขี้วัวหรือขี้ไก่ก็ได้อีกหนึ่งส่วนนะครับผสมให้เข้ากันนะครับเท่านี้ก็จะได้ดินปลูกต้นไม้แบบง่ายๆแล้วส่วนสำหรับมะนาวพันธุ์ศรีปทุมต้องยอมรับนะครับว่าเป็นมะนาวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผลใหญ่ดกเปลือกบางผิวสวยน้ำเยอะกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับทุกวันนี้ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการตอนกิ่งนะครับเดือนละหนึ่งร้อยกว่ากิ่งตอนกันไปแบบนี้เลยนะครับและกำลังขยายด้วยการปักชำอีกเดือนละห้าร้อยกิ่งด้วยรวมถึงคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับบอกว่าอยากจะนำมะนาวพันธุ์นี้ไปปลูกดูปลูกเล็กๆน้อยๆหรือปลูกขายแบบจริงจังในพื้นที่หลายไร่นะครับก็ลองโทรติดต่อมาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับเผื่อว่าคุณอาจจะเป็นเศรษฐีรายใหม่ก็ได้ที่ปลูกมะนาวแล้วก็มีการรองรับของตลาดดีอย่างศรีปทุมแบบนี้ด้วยนะครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันทีเขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุดที่คุณจะต้องร้องว้าว